เขามีวิธีการกี่ขั้นตอนเนี่ยรู้ไหมเนี่ยล้างมือเนี่ยต้องทำทุกนิ้วอะไม่ใช่พ่นแล้จบทำให้มันครบถูกต้องนะเรายกก็ทํทำเป็นตัวอย่างหลายทนะีวันนี้จริงๆแล้วก็มันก็เป็นเรื่องของการประชุมที่เรากำลังจะพัฒน,นาประเทศของเราไปสู่ที่เราตั้งไว้เดิมก็คือไปสู่ประเทศที่มีรายได้สูงกันนะเพราะนั้นเราก็มาพิจารณาแล้ว ว่าในเมื่อประเทศเราเป็นประเทศเกษตรกรรมเนี่ยเราก็จะทํำยังไงให้เกิดผลประโยชน์ให้มากยิ่งขึ้นพื้นที่ส่วนใหญ่ของประเทศของเราเนี่ยทำการเกษตรเยอะมีประชาชนเกษตรกร,รอยู่ในในภาคการเกษตรจํานวนเยอะมากหลายสิบล้านคนเราใช้พื้นที่นะหลายร้อยไร่หลายร้อยล้านไร่ในการทําการเกษตรแต่สิ่งที่ทํามาแล้วก็คือทํามากเ้วได้้อยได้น้อย วันนี้เราจําเป็นต้องมาหาวิธีการใหม่ในเรื่องของการที่เรียกว่าทําเกษตร BCG นะคือ Bio Circular Green ซึ่งมีหลายอยา่างวยการที่อยู่คลองตรงนี้เพื่อจะทําอย่างไรในการที่จะเกิดประโยชน์จากการใช้พื้นที่เกิดประโยชน์จากการทําการเกษตรของเราเนี่ยไปสู่การพัฒนาไปสู่ผลิตภัณฑ์ใหม่ๆออกมานะครับแล้วก็จะสอดคล้องกับวาระของของของโลกด้วยในขณะนี้คือในเรื่องของการลดขยะในเรื่องของการ ลดการใช้พลังงานฟอสซิลหรืออะไรอือเยอะแยะไปหมดนะเรื่องอากาศสภาพภูมิอากาศเปลี่ยนแปลงนะภัยพิบัติต่งางๆพวกเนี้ยการกัดเซาะใจฝังอะไรพวกเนี้ยเพราะฉะนั้นเดี๋ยวไปดูอะไรอีกทีแล้วกันนะเราก็แพร่เขารู้ว่าไอบีทีจีมันคืออะไรนะอะไรที่มันเป็นกิจกรรมอะไรเว็บถทยคู่ฟ้าด้วยอด,ด,ด้วยนะวันนี้ก็ไปการเสนอยุทธศาสาตร์การขับเคลื่อนในช่วง6 4ถึง6 9ผมก็ได้แนะนำคณะกรรมการไปพูดเป็นการไปขอให้ ปฏิบัติให้สอดค้องในวัยรัฐบาลคือจะต้องมีเป้าหมายนะเป็นตัวกําหนดมาว่าเราจะทํากับใครที่ไหนอย่างไรซึ่งคนที่เกี่ยวข้องมีอยู่หลายภาคส่วนด้วยกันนะไม่ว่าจะเป็นภาคธุรกิจเอกชนไม่ว่าจะเป็นภาครัฐและวิสากิจไม่ว่าจะเป็นภาคเกษตรกรประชาชนของเราซึ่งทําารเกษตรเหล่านี้ก็เป็น,นกลไกคือเป็นต้นทางของกระบวนการทั้งหมดเราจะทํายังไงให้เกิดการแปรรูปไปสู่สินค้าที่มีคุณภาพสูงแข่งขันได้ โดยเฉพาะอย่งหลายอย่างเรามีถัดภาพอยู่แล้วในเรื่องของการกเกษตรในเรื่องของการสาธารณสุขในเรื่องของอ,อะไรล่ะในเรื่องที่เกี่ยวกับสุขภาพนะแล้วก็เรื่องการท่องเที่ยวเราเนี้ยก็ได้มีการหารือกันในที่ประชมุมก็ได้ข้อยุติมาแล้วว่าเราจะมีการกระบวนการกลไกลอย่างไรมีอนุกรรมการทําหน้าที่อะไรไปขับเคลื่อนเราต้องหาเป้าหมายให้เจอเพื่อจะขับเคลื่อนเขาให้เร็วขึ้นเพิ่มคีามามาให้มากขึ้นหาทุนทำธุรกิจมากขึ้นวันนี้มีหลายภาคส่วนด้วยกันแล้วผมก็เคยพบปะก,กับบรรดา ลูกวุญหลานที่อยู่ตามและครูอาจารย์นะที่อยู่ตามหาอะไรต่างๆเคยมานําเสนอผมแล้วในตรงนี้ผมคิดว่าเราจะนําทั้งหมดมาขับเคลื่อนไปด้วยกันวันนี้ผมตัดสินใจว่าผมจะกําหนดให้าการทําในเรื่องบีซีีของเราเนี่ยเป็นวาระแห่งชาติเหมือนกับที่ผมเคยกําหนดไว้นโยบายตั้งแต่ผมเข้ามาเป็นนายกก็คือ4.0ไงวันนี้ก็4ีุ่นแล้ววันนี้เราก็จะทําตรงนี้อีกอันนะึงและถือเป็นวาระสําคัญเร่งด่วนของรัฐบาลภายใน5ปีเนี่ยมันต้อง,องทําได้ แล้วคํามสำคัญก็คือเราจะได้ลดการพึ่งพาจากต่างประเทศและอย่างด้วยกันได้และทั้งเมืองไยประเทศไทยจะเป็นประเทศที่เป็นดิในแดนแห่งความปลอดภัยในเรื่องของด้านสาธารณสุขต่างๆเหล่านี้นี่คือโอกาสของเราเพราะฉะนั้นผมก็เน้นในความสําสคัญในตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นการทํางานอะไรก็ตามเนี่ยมันต้องมีเป้าหมายจากเป้าหมายที่ย้อนกลับมาเราจะขับเคลื่อนเป้าหมายแต่และเป้าหมายนั้นอย่างไรในการที่จะไปสู่ในเรื่องของการเพิ่มไรายได้ให้กับภาคการเกษตรของเรา ลดปัญหาโลกร้อนไปด้วยลดปัญหาในเรื่องของสิ่งทัพย้อนธรรมชาติสิ่งแวดล้อมต่างไปด้วยเยอะแยะเพราะฉนั้นเกษตร B T G นี่จะช่วยเราทําให้ประเทศเรานั้นมีไรายได้เพิ่มขึ้นเราต้องหารายได้ให,ใหม่ๆเกิดขึ้นมาให้ได้ซึ่งก็จําเป็นที่จะต้องได้รับความสนับสนุนจากรัฐบาลน,นะครับเพราะฉะนั้นก็ขอมือจากภาคเกษตรกภาคเกษตรนะและทุกภาคที่เกี่ยวข้องด้วยวันนี้ก็หลายกระทรวงเกี่ยวข้องก็เข้ามาประชุมด้วยนะครับโดยอวเป็นผู้ที่รวบรวมนะ ยุทธศาสตร์ต่างๆนะครับในการทํางานร่วมคณะทางานของอวที่ผ่านมาแล้วก็ขอขอบคุณในส่วนของคณะรมการต่างๆทั้งหมดวันนี้ก็มีการพูดคุยในเรื่องของกลไกเรื่องกฎหมายกฎระเบียบเรื่องของทุนเรื่องของการจัดทําแซดบล็อกให้กับคนเข้ามาเสนอว่าต้องการอะไรกับเราแล้วที่เขานําเสนอมามันมันคุ้มค่าการลงทุนหรือเปล่าซึ่งก็ตามไปสู่ในเรื่องการลงทุนภายในประเทศของเราทั้งภาครัฐภาคั รัฐวิสาหกิจแล้วก็ภาคเอกชนธุรกิจโดยรัฐบาลก็จําเป็นต้องมีมาตรการเฉพาะออกมานะไม่ว่าจะเรื่องการลงทุนวันนี้ทุกคนทราบดีอยู่แล้วว่าค่างเงินบาทเนี่ยเราก็ต้องระวังอย่างที่สุดไม่ให้มันแข็งค่าจนเกินไปเพราะฉะนั้นการลงทุนของเราเดี๋ยวต้องเพิ่มมากขึ้นในกิจกรรมที่ว่านี้ผมได้ย้นย้ำกับฝ่ายเศรษฐกิจไปแล้วแต่เรามีเงินอยู่มากพอสมควรที่เป็นเงินบาทอยู่ในประเทศไทยในขณะน,นี้อันนี้ช่วงนี้ช่วงที่ผ่านมามีการลงทุนวันนี้การลงทุน ลดลงเพราะอะไรเพราะโควิดไงใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราก็จำเป็นต้องใช้โอกาสตรงนี้ในการเตรียมการเตรียมความพร้อมอะเราให้มากที่สุดนะครับก็เป้าหมายรายปีก็ต้องออกมาให้ได้ว่าเราทําอะไรไปแล้วบ้างกับเรื่องบีซีจีไปหาให้เจอเพราะวันนี้มีอยู่ที่ไหนแล้วบ้างเราต้องเสริมยังไงอะไรที่ต้องเป็นเรื่องใหม่ๆธุรกิจใหม่ๆก็ต้องจัดทําโดยรัฐบาลจะเป็นผู้นําร่องในตรงนี้นะในในทุกมิตินะโอเคนะมีอะไรไหมก็ถ้าว่าทุกคนคิดถึงก็อยากเห็นตัวตัวเป็น,ปนๆในชะ่ไหมก็เห็นทุกวันอยู่แล้วนี่ ห็นใกล้เห็นไกลก็เห็นอยู่แล้วนะก็ช่วยกันดูแลรัฐบาลบ้างนะก็พยายามทําอย่างเต็มที่ก็ไม่เคยได้หยุดนิ่งกันนะหลายเรื่องจะทําให้ถูกใจคนทุกคนคงเป็นไปได้ยากนะแต่ข้อสำคัญก็คือเราทําให้คนจํานวนมากเนี่ยได้รับการดูแลนั่นเป็นเรื่องของความเป็นธรรมใช่ไหมในเรื่องของโอกาสก็ทุกคนเข้าถึงโอกาสนะไม่ว่าจะเรื่องของวัคซีนในเรื่องต่างๆก็แล้วแต่มันต้องใช้วิธีการที่เหมาะสมมันต้องมีกระบวนการนะซึ่งผมตองจะเป็นผู้อนุมัติในเรื่องเหล่านี้ทั้งสิ้น นะไม่ว่าใครจะเสนออะไรมาก็ต้องอนุมัติก็ต้องอนุมัติโดยนรมรนําเข้าในคอรมอนะจะพูดก่อนอะไรก่อนก็ไม่รู้ละแต่ถ้าเข้ามาแล้วมันมันไม่ได้มันไม่ผ่านไม่มีงบประมาณมันก็ไม่ได้เข้าใจไหมเพราะนั้นต้องระวับบงอย่างที่สุดในการแจกงบประมาณในเวลานี้นะเราก็ยังเจอปัญหาอีกหลายด้ยานด้วย,ย,ย,ยกันงบประมาณที่มีอยู่นะก็เพียงพอในในระยะน,นี้ไปก่อนนะถ้าไม่พอค่อยว่ากันใหม่โอเคไหม ก็มันก็เป็นโอกาสได้แต่ทุกอย่างในวัคซีนที่เข้ามาเนี่ยผมผมยืนยันอยู่แล้วว่าผมเปิดโอกาสให้ทุกคนทําได้ก็คือการนําเข้าวัคซีนอันนี้ในส่วนของท้องถิน่นถ้าเขาจะใช้เงินท้องถิน่นเขาก็ก็ก็ถือว่าเขาเป็นสิทธิ์ที่เขาใช้ได้นะปเป็นเรื่องของสภาท้องถิน่นเขาจะจัดซื้อยังไงที่ไหนก็ไม่ว่ามาถ้าวัคซีนนั้นนําเข้ามาในประเทศแล้วนะแล้วผ่านการอาะไรมาตรฐานของเราแล้วของออยอแล้วนะเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญที่สุดคือ หลายคนก็ตั้งความหาวังกับวัคซีนมากนะล้วบางก็จะเป็นต้องหาหลายช่องทางนะหลายประเทศหลายเลยมาแต่ท,ทั้งท้ายที่สุดนี้จะต้องผ่านมาตรฐานอยยถ้ายังไม่ผ่านเราก็ต้องระมัดระวังที่สุดผลข้างเคียงต่างๆเยอะแยะหมดนะวันนี้ก็เป็นที่น่าย,ยินดีว่าของที่จะมาผลิตที่สยามบายไบโอไซด์อยู่ในเกณฑ์ที่ยอมรับได้ใช่ไหมอื่นๆก็ยังต้องต้องตรวจสอบกันต่อไปนะเนาะแต่เราก็ก็เชื่อมโยงไว้หมดนั่นแหละนะ ไม่ว่าจะของใครของใครก็ตามวันหน้าผมคิดว่าการผลิตวัคซีนจะมีมากขึ้นมากขึ้นแต่ต้องดูว่าประเทศต้นทางเขารับรองมาตรฐานหรือเปล่านั่นก็คือประเด็นสําคัญซึ่งผมจะตัดสินใจตรงนี้เข้าใจไหมถึงแม้เราจะมีวัคซีนเข้ามาก็ตามก็ต้องเร็งรัดว่าการรับรองมาตรฐานจะทําอย่างไรนะเราก,ก็ต้องระมัดระวังผลกระทบข้างเคียงกับประชาชนเนาะมีอะไรไหม ก็ก็เร no tamam> nice> no anyway> ื่องของเขาก็ไปตรวจสอบไงก็ทุกคนก็ม right. ีสิทธิ์ร้องได้หมดอะนะตามกฎหมายแต่ก็ไปดูข้อเท็จริงอย่าเพิ่งไปตัดสินใจว่ามันผิดมันถูกผมก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะก็ทุกคนก็พูดได้หมดอะวันเนี้ยนี่คือประชาธิปไตยไม่ใช่หรือแล้วผมไปห้ามใครพูดไปนะห้ามได้ไหมก็ไม่ได้ห้ามอยากจะพูดะลรก็พูดไปอยากจะไปฟ้องใครก็ฟ้องไปก็ให้ความเป็นธรรมกับคนทุกคนก็ขอให้ความเป็นธรรมกับรัฐบาลบ้างให้ความเป็นธรรมกับนายกบ้างนะเราก็ไม่อยากจะไปใช้กฎหมายใช้ต่าง ให้มันเดือดร้อนกันไปทั้งหมดหรอกแต่บางทีมันก็รักษาสิทธิส่วนบุคคลของผมบ้างนะฝ่ายกฎหมายเขามีรายงาเป็นการเปไ็นรายรไปอยู่แล้วก็ก็รายงานมาแล้วว่า,าวันนี้ก็รู้สึกยอดเจร้อยกว่าคนมั้นนงนะมันก็จะขึ้นขลงช่วงนี้เป็นแบบนี้นะก็ขึ้นอยู่ก็แสดงว่าความร่วมมือของประชาชนก็มากยิ่งขึ้นใช่ไหมการตรวจคัดกรองโดยเพิ่งยิ่งการ งดการเดินทางโดยไม่จําเป็นเนี่ยอันนี้เป็นสิ่งที่ทําให้การแพร่ระบาดมันอาจจะทําให้คลี่คลายลงได้เร็วเพื่อจะคัดกรองคนเข้ามาในระบบให้ได้มากยิ่งขึ้นนะเพราะฉะนั้นสิ่งส่างญที่สุดต้องร่วมมือกันอ่ะไม่ว่ารัฐบาลจะออกมาในการไดก็ตามถ้าไม่ร่วมมือกันมันก็ทาไม่ได้ทั้งหมดอ่ะก็เหมือนกฎหมายที่คนทั้งประเทศต้องต้องเคารพเนี่ยถ้าเราไม่เคารพกฎหมายถ้ามันก็เป็นต้นทางหรือเป็นสาเหตุที่ทําให้ปัญหามันยุ่งยากมากขึ้นเรื่อยๆแล้วท้ายสุดก็ทุกคนก็มาลงลงโทษที่รัฐบาล ซึ่งจริงๆร,ร,รัฐบาลก็ก็มีกฎหมายทุกตัวอยู่แล้วนะทุกคนก็ต้องรพกฎหมายทุกฉบับนั่นแหละนะไม่ใช่เลือกเลือกเลือกอะไรปฏิบัติตามบางฉบับนะหรือเลือกเอาเอาตรงนั้นมาพูดเอารัฐธารมาพูดบ้างเอากฎหมายมาพูดบ้างกฎหมายลูกมาพูดบ้างมันสับสนงุละหมาดไปหมดแล้วล่ะนะก็คุณอานะคิดให้อยู่ในกรอบ้บาบ้างแค่นั้นเองนะรัฐบาลทําอย่างเต็มที่แล้วล่ะ เ,ออเขาก็จะตามตั้งตั้งแล้วเขะติดตามผลการปิบัตนงานของให้รายงานขึ้นมาในส่วนของทั้งทั้งตำรวจทั้งปปงปป,ปทดีเอสไอเพราะมันเกี่ยวพันไปถึงเรื่องของการยึดทรัพย์ด้วยนะเหมือนกับยาเสพติดนะแต่ก่อนนี้จับกลุ่มอย่างเดียวแล้วก็ในทุนหาไม่เจอตอนนี้ก็ตรวจสอบเส้นทางการเงินด้วยเลยด้วยก็จะยึดทรัพย์มาและที่ผ่านมาก็มีผลงานตามระยะเวลามาแล้วนะ มันอาจจะมากขึ้นมากขึ้นไปเรื่อยมันจะแก้ไขปัญหาได้ทักทีสิ่งสำคัญที่สุดก็คือเรื่องยาเสพติดคือทํายังไงดีมานมันจะลดคําว่าลดก็คือประชาชนทุกคนต้องไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดนะเมื่อมีคนต้องการมันก็มีคนเอามาขายมีคนลักลอบมีคนสแสวงหาผลประโยชน์ถ้าเราแก้หาเราได้ว่าทุกครอบครัวยาเลยครับนะอย่าไปยุ่งเกี่ยวยาเสพติดเลยทุกประเภทนั่นแหละนะถ้าเรามีความต้องการสูงมันก็มีคนทํามาเรื่อยๆอะนะแล้วเราก็จับกลุ่มบางทีมันก็ ไม่ได้ทั้งหมดนะก็ต้องเห็นใจว่ามันเป็นมันเป็นเขาเรียกอะไรสิ่งที่เขาสือคือชุมชนต้องช่วยกันเฝ้าระวังนะในเรื่องเหล่านี้ก็แจ้งไปผมก็เปิดช่องทางให้แล้วว่าวันนี้ถ้าแจ้งตํารวจพื้นที่ยังยังทาอะไรไม่ได้ก็แจ้งมาที่ผมเนี่ยผม็จะสั่งการกำชับไปเป็นรายรายไปนะเรื่องอะไรนะอะไรนะก็นานสิแล้วจะไปเสพทําไมอ่ะแล้วทาไมต้องไปเสพเหมือนละ นั่นแหละคือปัญหาผมต้องบอกกันนี่คือดีมานความต้องการของประชาชนรัฐบาลหน่วยงานก็มีหน้าที่ในการปราบปรามมันหน้าที่เป็นคนละอันกัน่ใช่เหรอทุกคนก็ต้องมีหน้าที่ในการทําให้ครอบครัวมีสุขภาพที่ดีเรื่องการพนันเหมือนกันวันนี้ก็ยังมีคนแอบไปเล่นอยู่ไปหาที่ที่เล่นน่ะคือคนพวกนี้ผมให้เข้าใจว่าอาชีพเขาคืออะไรอาชีพเขาคือการเล่นการพนันหรือไงไม่รู้นะก็ยังจับกลุมเลยทุกวันเนี่ยหลายย่อยเล่นกันไม่กี่คน เล่นตามโรงแรมตามรีสอร์ทเพราะนั้นต้องแก้ปัญหาตรงนี้ให้ได้ว่าทําไงคนไทยเนี่ยจะจะลดในเรื่องเหล่านี้เขาบอกว่าอะไรนะการเล่นการพน,นันเนี่ยเวลามันเสียหายขึ้นมาเนี่ยมันยิ่งกว่าไฟไหม้บ้านอีกนะใช่ไหมโจล้นบ้านเพราะพวกนี้มันเป็นภาระเรือรังครอบครัวเขาไม่อยู่ความสุขเพราะฉะนั้นก็ต้องช่วยกันบรรเทาตรงนี้บ้างเถอะครับนะขอร้องเถอะมันจะได้ช่วยแบ่งเบากันไปบ้างไม่มีใครทาได้สาเร็จคนเดียวหรอก ต่อให้ร้อยนายยกก็ทําไม่ได้ถ้าทุกคนไม่ร่วมมือกันนะหรือกับใครที่ว่าเก่งกาจสามารถมันก็ไม่ได้กันนะผมก็ไม่รับว่าผมเก่งที่สุดแต่ผมมีความตั้งใจมีจะร่วมบอลบริสุทธิ์ที่จะทําทุกอย่างให้ได้แต่ทั้งหมดต้องอาศัยความมือจากทุกภาคส่วนผมโทษใครไม่ได้นะถ้ามูวแต่โทษกันไปกันมามันก็มันก็แก้ปัญหาอะไรไม่ได้ความมือมันก็ไม่เกิดเข้าใจไหมโอเคนะจ๊ะสวัสดีจ้ะขอให้มีความสุขนะจ๊ะอากาศเย็นนะใส่เสื้อให้อุ่นๆนะ ใครที่ตัวใหญ่อยู่แล้วก็ไม่เป็นไนปรปะพวกผมผอมอะนะก็ระวังวันนี้ก็ต้องระวังเรื่องฟืนไฟด้วยนะต่างจังหวัดเมืวว่อวานก็รู้สึกว่า,ชา,วาเช้าสิบแปดองศาใช่ไหมอีสานเนี่ยมันสิบเอ็ดองศาภาคเหนือนี่คงแย่หน่อยช่วงนี้ช่วงอากาศเย็นนะจากจากประเทศจีนอะไรเข้ามาปกคลุมเลยต้องดูอุตุนิยมวิทยาแล้วกันนะใช้เสื้อหนาวถ้าใช้เสื้อกระเสื้อหนาวเก่า,ากา็ต้องซักตม้มนะบางคนก็ไปซื้อเสื้อกระหนาวเก่าไง บางคนก็ไปจุดไฟไอาจจะจุดเตาถ่านในห้องรอนด้วยเดี๋ยวไฟไหม้บ้านเนี่ยเฮ้ยปัญหาทุกปัญหานะมันต้องแก้ด้วยด้วยตัวเราเองก่อนด้วยนะมันเริ่มจากตัวตนของคนทุกคนถ้าเราช่วยกันแบบนี้ประเทศชาตเราไปได้ข้างหน้าเยอะเลยนะนะขอร้องเถอะนะขอบคุณครับสวัสดีครับ